แมนเชสเตอร์ ซิตี้กำลังเผชิญปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจัดทีมของผู้จัดการทีมเป๊ป กวาร์ดิโอล่า ล่าสุดเป๊ปเปิดเผยว่าทีมเหลือนักเตะเอาฟิลให้ใช้งานเพียง สิบสาม คนเท่านั้น นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บและไม่สามารถลงสนามได้ในขณะนี้ได้แก่ โรดรี บาดเจ็บเอ็นหัวเข่าขวาจากเกมเสมออาร์เซนอล เควินเดอบรอย มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อและพลาดการลงเล่น หก เกมหลังสุดรวมทุกรายการ แจ็คกรีลิชมีอาการบาดเจ็บแต่ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดและระยะเวลาการพักฟื้น ไค วอลเกอร์ บาดเจ็บข้อเท้า เจเรมี่ โดกู มีอาการบาดเจ็บแต่ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดและระยะเวลาการพักฟื้น นอกจากนี้ในเกมคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ มานูเอล อาคานจีไม่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงและซาวินโยถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ หกสิบเอ็ด เนื่องจากบาดเจ็บ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายอมรับว่าสถานการณ์นี้เป็นปัญหาที่แท้จริงและทีมต้องประเมินอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่ละคนอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปกับบอร์นมัธ